เหตุที่ทำให้สัตว์หรือบุคคลฟังธรรมเหมือนกัน ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่ได้บรรลุธรรมต่างกัน เพราะความพร้อมของอินทรีย์ห้าต่างกัน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นพระอรหันต์ เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นพระอนาคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอรหันต์ เป็นพระสกทาคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามี เป็นพระโสดาบัน เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระสกทาคามี เป็นพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันผู้ศรัทธานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี ดังพรรณนามาฉะนี้ ความต่างแห่งผลย่อมมีได้ เพราะความต่างแห่งอินทรีย์ ความต่างแห่งบุคคลย่อมมีได้ เพราะความต่างแห่งผล เรื่องเคยมีมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ที่อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ห่างจากวัดป่าหนองผือ ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตจำพรรษาสุดท้าย ก่อนมรณภาพไม่มากนัก มีอุบาสิกา3 คนไปฟังธรรมจากพระอาจารย์รูปหนึ่ง ฟังพร้อมกัน ฟังธรรมบทเดียวกัน ฟังจบอุบาสิกาคนหนึ่งได้บรรลุโสดาบัน ส่วนอุบาสิกาคนหนึ่งซึ่งหนักไปทางปัญญาได้ความเข้าใจในขันธ์ห้าเพิ่มขึ้น ส่วนอุบาสิกาอีกคนหนึ่งซึ่งหนักไปทางสมาธิ รู้สึกว่าก็เหมือนกับที่เคยฟังมาแล้ว ไม่เห็นมีความแตกต่างตรงไหน เหตุที่เป็นดังนั้นเพราะว่า 1. อุบาสิกาคนหนึ่งฟังแล้วได้บรรลุโสดาบัน เพราะว่าอุบาสิกาคนนั้นได้บรรลุโสดาปัตติมรรคประเภทธรรมานุสารีมาก่อนนั้นแล้วประมาณ6 เดือน เมื่อได้รับการชี้นำเรื่องปัญญา ซึ่งตนเองยังขาดอยู่นิดหน่อย ฟังจบจึงได้บรรลุโสดาปัตติผลทันที เหมือนผลมะม่วงสุกเต็มที่แล้ว เพียงลมพัดโชยกิ่งไหวเบาๆ มะม่วงผลนั้นก็ร่วงหล่น 2. อุบาสิกาคนหนึ่งฟังแล้วไม่ได้บรรลุอะไร เพียงแต่ได้ความเข้าใจธรรม โดยเฉพาะเรื่องขันธ์ห้าเพิ่มมากขึ้น เพราะอินทรีย์ทั้งห้ายังอยู่ในระดับอ่อน ผลจากการฟัง จึงเป็นเพียงทำให้ปัญญินทรีย์เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเท่านั้น 3. อุบาสิกาคนหนึ่งฟังแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้น เพราะปัญญินทรีย์ยังอยู่ในระดับอ่อนมาก สิ่งที่ได้จากการฟังจึงยังเห็นผลไม่ชัดเจนนัก แต่ภายหลังเมื่ออบรมอินทรีย์แก่กล้าขึ้นแล้ว ฟังพระอาจารย์อธิบายเรื่องขันธ์ห้าอย่างละเอียดอีกครั้ง ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลในวันนั้น ฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่า ทำไมเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรม มีคนนั่งฟังอยู่มากมาย จึงบรรลุธรรมในระดับต่างกัน ฟังแล้วได้บรรลุอรหันต์ก็มี ได้บรรลุอนาคามีก็มี ได้บรรลุสกทาคามีก็มี ได้บรรลุโสดาบันก็มี หรือไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไร เพียงแต่มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นก็มี พระพุทธเจ้า ก็ได้บอกชัดแล้วว่าที่ผลเป็นเช่นนั้น เพราะความต่างของอินทรีย์ห้าของบุคคลผู้ฟังต่างกัน ตราบใดที่ยังไม่พบกัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคล กว่าจะได้บรรลุสัทธานุสารี จะใช้เวลายาวนานมาก อย่าเรียกเป็นปีหรือเป็นชาติเลย เรียกอสงไขยก็จะใกล้เคียงกว่า แต่ถ้ามีบุญวาสนาได้พบกัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคล จะใช้เวลาไม่ค่อยนานนัก บางคนใช้เวลา 3-5 ปี สำหรับผู้มีอินทรีย์แก่กล้าปานกลาง ถ้าอินทรีย์ค่อนข้างอ่อน ก็จะใช้เวลายาวนานกว่านั้น ในทางตรงข้าม ถ้าอินทรีย์แก่กล้าพอควรแล้ว ก็จะใช้เวลาสั้นกว่านั้น ตรงนี้ไม่เป็นประมาณตายตัว เพราะขึ้นอยู่กับอินทรีย์เก่าที่เคยสั่งสมมาก่อนนั้นด้วย แต่หลังจากได้บรรลุสัทธานุสารีแล้ว มีความเพียรที่ตรงทางมากขึ้น เป็นอริยบุคคลธรรมานุสารีแล้ว สำหรับผู้มีอินทรีย์ปานกลาง จะใช้เวลาประมาณ1 ปี ถ้าอินทรีย์ค่อนข้างอ่อน ก็จะใช้เวลาประมาณปีกว่าๆ แต่ถ้าอินทรีย์ค่อนข้างแก่กล้า ก็จะใช้เวลาน้อยกว่า6 เดือน ก็จะได้บรรลุโสดาปัตติผล ในเรื่องโวหารสมมุติ มีสิ่งที่ควรเข้าใจให้ตรงความหมายที่ต้องการสื่อก็คือ คำว่าอินทรีย์แก่ อ่อน และปานกลาง หมายถึงอินทรีย์ที่แก่กล้า ควรแก่การบรรลุธรรม เป็นอริยบุคคลชั้นนั้นๆ อุปมาเหมือนโรงเรียนหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.3 เด็กที่เรียนเก่งที่สุดของชั้นป.1 ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กเรียนฉลาดที่สุดในโรงเรียน เพียงแต่เขาเป็นเด็กเรียนเก่งที่สุดในชั้นเท่านั้น เด็กเรียนเก่งที่สุดในชั้นป.2 ก็เช่นกัน ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นเด็กฉลาดที่สุดในโรงเรียน เพราะยังมีพี่ๆชั้นป.3 อีกหลายคนที่ฉลาดมากกว่าเขา ยกเว้นแต่เด็กที่สอบได้ที่1ของชั้นป.3 ที่ต้องยอมรับว่าฉลาดกว่าเด็กทุกคนในโรงเรียน เมื่อกล่าวถึงการบรรลุธรรม พอสรุปให้มองเห็นภาพได้ดังนี้ 1. ถ้าอินทรีย์ยังอ่อนมาก จิตจะไม่มีตัวกระตุ้นให้แสวงหากัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคล ตราบใดที่ยังไม่พบกัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคล ตราบนั้นโสตาปัตติยังคะสี่อย่างก็ยังไม่มี ฉะนั้นกว่าจะได้บรรลุสัทธานุสารีจึงใช้เวลายาวนานมากนับเป็นอสงไขยเลยทีเดียว คำว่าอสงไขยหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากจนไม่อาจนับเป็นหน่วยเวลาได้ อุปมาเหมือนข้าวเปลือกในโกดังใหญ่ที่ไม่อาจนับเมล็ดได้ว่ามีกี่เมล็ด 2. ถ้าอินทรีย์แก่กล้าพอประมาณแล้ว จะมีความรู้สึกภายในบางอย่าง กระตุ้นให้อยากแสวงหาธรรม หรือแสวงหาครูอาจารย์ ที่จะช่วยชี้แนะแนวทางการดำเนินจิต เพื่อการเห็นแจ้งความจริงของชีวิต ช่วงเวลานี้อาจยาวบ้าง สั้นบ้าง แล้วแต่ความมุ่งมั่นในการแสวงหามีมากน้อยแค่ไหน 3. หลังจากได้พบกัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคลแล้ว ถ้าอินทรีย์แก่กล้าปานกลาง อาจใช้เวลาประมาณ 3-5 ปี แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วย เช่นภาระที่ต้องรับผิดชอบ สุขภาพทางกาย สุขภาพจิต เวลาในการประกอบความเพียร หรือฉันทะในการประกอบความเพียรเป็นต้น 4. หลังจากบรรลุสัทธานุสารีแล้ว เริ่มต้นปรารภความเพียรมากขึ้น ย่อมได้ชื่อว่าเป็นธรรมานุสารีแล้ว สำหรับผู้มีอินทรีย์ปานกลางใช้เวลาประมาณ1 ปี จิตจะพัฒนาจากอินทรีย์5 พละ5เข้าสู่ธรรมที่ชื่อโพชฌงค์7 5. เมื่อจิตเข้าสู่ธรรมโพชฌงค์7แล้ว อย่างเร็ว1 วัน อย่างกลาง3 วัน อย่างช้า7 วัน จะจบครบกระบวนการโพชฌงค์7ได้บรรลุโสดาปัตติผล ในเรื่องของความเพียรนี้จะต่างกันตามลำดับชั้นของภูมิจิต 1. ปุถุชน ผู้มีอินทรีย์ปานกลาง จะเพียรแสวงหากัลยาณมิตร ผู้รู้แจ้งหนทาง หรือโสตาปัตติยังคะสี่ 2. เมื่อมีโสตาปัตติยังคะสี่แล้ว ก็เพียรอบรมโสตาปัตติยังคะสี่ให้สมบูรณ์ เมื่ออบรมโสตาปัตติยังคะสมบูรณ์แล้ว ก็ได้บรรลุเป็นสัทธานุสารี 3. เมื่อบรรลุสัทธานุสารีแล้ว ก็เพียรอบรมอินทรีย์5ให้แก่กล้า ผู้เพียรอบรมอินทรีย์5เพราะได้บรรลุสัทธานุสารีแล้ว ชื่อว่าเป็นธรรมานุสารี 4. ผู้เป็นธรรมานุสารี มีอินทรีย์แก่กล้าปานกลางแล้ว จะเพียรอบรมโพชฌงค์7ให้สมบูรณ์ เมื่ออบรมโพชฌงค์7ได้สมบูรณ์ ย่อมมีปัญญาจักษุเห็นแจ้งความจริงของขันธ์ ละสังโยชน์3ได้แล้ว ย่อมชื่อว่าได้บรรลุโสดาบัน เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์ ในเรื่องการบรรลุธรรมเป็นโสดาบันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการ ย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ธรรม4ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้ว อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการเหล่านี้แล เป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และการเห็นธรรมมีอยู่แก่ผู้ใด ผู้นั้นแล ย่อมบรรลุความสุข อันหยั่งลงในพรหมจรรย์ตามกาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็จะพึงเห็นสมาธินทรีย์ในธรรมไหนเล่า ในฌานสี่พึงเห็นสมาธินทรีย์ในธรรมนี้ ก็จะพึงเห็นปัญญินทรีย์ในธรรมไหนเล่า ในอริยสัจสี่พึงเห็นปัญญินทรีย์ในธรรมนี้